อ้าวเอาละเบิ่งที่ไหนจะน้อยกูจะไล่ไปอยู่นำดมอีกพวกมึงนี่
ลักลูกน้องไปคนแล้ว
ไปสามแล้ว
โอ้ได้ยินข่าวสัปเหร่อมาเคลียร์เลยป๋าเราเว้าพื้นว่าหั่นนี่ ทางใดสัปเหร่อสู้บ่
สู้ครับสู้
สู้คือเก่าบ่
นั่นฟังมึงเป็นหยัง
เออลูกน้องลักไปคน
200,000นี่
สู้ก็บ่ดังๆนะสู้
200,000นี่ดวลกันเลยนี่
เออ
บ่ มาเจอไปจับไปยกเลยมัน
คันก็มาสู้อยู่ต้องดังๆจักหน่อยนะ
สู้ครับเดี๋ยวจะมายืมตัวลงวี่ไปบ้าง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาลูกน้องไปสามคนเราจะมายืมตัวเขาจะแตกยังอีก
เออ
ใส่หมูไปย่างกินอยู่พุ่น
เออเอา
มาตะกี้นะนั่งกินเฮาตาเหลี่ยมมันเที่ยงคืนกับพวกกระบะ
เออ
เดี๋ยวนี้เราพุ่นเฝ้ากันอยู่พุ่นตัว
เออฮอดบ่มาไกล
เฮ้ยเดี๋ยวกูสิหมูอยู่หน้ามึงนั่นล่ะ เออกูเสกไปเบิ่แล้วล่ะ
เสก
แม่มึง เสกไปเบิ่แล้วตาเสกไปเบิ่แล้ว
จังจังบัดนี้
อยากเว้านำพวก YouTube มีเงินนี่มันจงหอม
เออจงหอม
คือรถใหม่มาไม่กอดเทอร์โบขายเฮาอีก
เออ
หมอหนึ่งก็ส่งห้างอะขายเป็นหมื่นสองหมื่น
เออ
เอ้ย
บ่ได้ห้างเลย
บัดโซเฮานั่นนะอยากขอเอา
เออซื้อปันสิขอเอา
เงินหลายเอาบ่นี่ลูกเดียวนี่
เออสิขายให้อีก
เออสิขายอีก
ใช่เลย
เรียกปากทุบเขาโลด
เออ
มันพอดีบ่ลุงตัดเจ้าจะมาใส่
บ่พอดีแล้วลุงก็ตัดแล้วเนาะอะไรกูสั่งมาตัดไก่เด้ รถกูบ่ได้ไปฮอดสุ ภาษายังไปเอาอยู่สุพรรณหมู่มึงกูไปคักกว่าสุพรรณอีก
เออ
จอดอยู่นั่น
นั่นนั่นเห็นบ่บัดได้เว้าอย่าให้เว้าอย่าให้ได้เว้า
ตัดยับก่อนไปตัดขยายออก
ต้นนี้ยับก่อน มันว่าปากบวมอยู่ ยับก่อนสิบเด้อ
ป๋าเราเว้าพื้นมาหั่นเด้สัปเหร่ออยู่บ่ได้ครับต้องออกมาแถลงการณ์จักหน่อย ป๋าเราละวานโอ้ยสัปเหร่อเก่งแต่นำผีว่าซั่น
ไปกันครับ
นั่นไปแล้วป๋า หนีแล้ว โอ้ยหยังวะ ย่านหลายครับสัปเหร่อถืกป๋าเราเว้าใส่หลายไปอาลาด อย่าจื้อ โอ้ย หันหลังให้คราวเดียวไปแล้วว่าซั่น
ออกแม่มันนี่เลย เนี่ยนอตตัวไหน บ่ได้ไหน บ่นอนตัวถึงตึง เออใช่นี่นะเห็นดากกองอยู่นี่มันก็ลงเลยที่นั่น มันใส่พี่ก็ได้ มึงนี่ยันมึงยัน เดี๋ยวมัน
บ่หลาย
ลายง่วงลายง่วงเสร็จแล้ว
ว่าข้างนอกใส่หมองที่หลวดลายอย่างมัน
นี่ที่การอันนั้นสายมันจะไปพุ่งไปน้ำปุ่นมาที่ปุ่น
ป๋าเราแกกำลังจัดทรงครับเพราะว่าคันนี้
ทำรถ
นำสร้างลูกน้องนำอย่างเดียว
บาเจ็ดเอาไปไหม
ป๋าเราแล้วศูนย์ครับแล้วว่าเว้าพื้นพวกนี้ละศูนย์
รู้แล้ว
ศูนย์แล้ว
พวกสัปเหร่อนี่ มันกล้ามาอยู่โดนดอก
โอกาสมาโดนครับป๋าเราว่าเว้าฮอดซุ่มนี่ของขึ้นครับ
ของคืนแล้ว
นี่อะไรแล้วว่าราคาเดียวกันครับจับเลยเกี่ยวใส่กันเบิ่งว่านี่เป็นแบบใดนี่
มา
มา
แม่นบ่มีพวกนี่แล่นสูบบ่รถ ไอ้เกี่ยวกับโพด
เกี่ยวกับโพดนะครับ จับเลยนี่อาลาดครับถือปลาเรา ใส่คำคูไป
ว่าจะใส่ให้ดูด้วยกันนี่พวกนี้คือคู่ตาเลย
ใส่ให้ลิกเลย
วางกินแล้วลงเลย
โอ้จัดเต็มครับจัดเต็มปีนี้ เทอร์โบคนดังก็ซื้อมาแล้วครับ แต่ว่าถือเขาหยาดลูกน้องครับโอ้บ่ไหว ถือเขาหยาดสร้างสีไปละสองไอ้ล่ะ
ครับ
โอ้ถือเขาเก็บไปหลายละ มาหอดข้าวเดียวครับถือปลาเราเกทับเรื่องน้อยไปอาดลาดซับไปเลยอยู่บ่ได้ อยู่ตอนนี้สิถึกนักกว่าเก่า
แล้วเฝ้ากันอยู่หันละพวกมึง ลาไปขายเสียฟังมาจะได้หลักขึ้นมีขึ้นมีเดียวแต่เดี๋ยวนี้ นี่สิตากินน้ำลุงบ่ แม่บอกตากินน้ำลุงก็บอก นี่มึงอะไรกูไปเอามาตั้งไกลเติบที่นี่
ไหนนี่นะ เดี๋ยวว่า
ตัวนี้ซื้อมาไว้ตั้งแต่4 ปีก่อนแล้วนี่
อันนี้สิใส่อะไรอีกนี่
เก็บมาถอดเอาลูกปืนมึงไม่หมด
เก็บมาถอดเอาลูกปืนครับ นี่ครับมีอะไรบ่ต้องซื้อครับ
ฮะ บ่
เก็บมาถอดเอาลูกปืนครับนี่
อะไรแต่งกูนี่
อะไร มีหม่องใดหยิบเอาหม่องหันครับ บ่ต้องห่วง
โอ้ ปานนั้นเลยบ่ล่ะ
อันนี้ก็จักเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีโอ้ เฮ็ดเป็นเลยบ่เป็นนี่ เหล็กบางใช้ไม่ได้ครับรถคันนี้ เหล็กแทนเครื่องต้องท่อนละ 3-4 พัน ท่อนละ 2,000 ใส่บ่ได้
ซื้อมาพวกเราตกใจว่าแต่
กูให้เงินไป 4,000 หดบ่ทอน นี่ครับ ใกล้ได้เกี่ยวได้เกี่ยวแท้ๆครับป๋าเหลาบอกอยู่โกดังป๋าเหลาได้เกี่ยวแท้ๆแต่อยู่ทาง
สงสารทั้งอูต่อดมนะ
ป๋าเหลาบอกทางพุ่นบ่มั่นใจปานใดครับ
บ่มัน
<laughs> ทางนี้ได้เกี่ยวแท้แน่นอนแต่ทางพุ่นบ่มั่นใจป๋าเหลาว่าจังซี่ จังใดก็สร้างครับ ได้เกี่ยวครับจังใดก็ได้เกี่ยวอยู่นี่ แต่ว่าสิห่างยามใดบ่รู้ครับนี่ <laughs> ห่างยามใดบ่ฮู้ แต่แกก็จะทำใช้ครับ ก็คือมันก็บ่ได้เต็มร้อยครับ 99% <laughs> ไปยามใดเฮาก็ซ่อมยามนั้นครับรถเก่าพี่น้อง ว่าเราแกว่าบ่มีเงินซื้อใหม่2 ล้าน 3 ล้านคือเก่าดอกนี่ล่ะเก็บรถเก่าๆมาเฮ็ดครับ ซ่อมใส่ไปพี่น้อง แต่ว่ารถเก่ามันจะดีเหมือนรถใหม่เลยมันก็บ่แม่นครับเนาะ ได้มั่งได้เพก็ซ่อมใส่ไป อันนี้คายข้อป่ะ
แม่น
ใส่ได้สตาร์ทคายครับ
ซ่อมจนว่าสิแล้วแล้วยังบ่ทันได้เห็นอะไรใหม่จักอันอยู่เลย
<laughs>
เนี่ยหมาบ่ทันเห็นนี่เดียว
ลูกปืนก็ถอดเอาน้ำมันนี่บ่
กูเข้าใหม่บ่นี่
โอ้ตาย
บ่ มีแต่ของเก่า
โอ้มีแต่ของสักแม่นบ่นี่
โอ้มีแต่ถอดแต่ขั้นนั้นบ่
เบิ่งเด้อตะอะไรไม่กูอยู่ไสว่ากูจะอายเขาดินี่
โอ้ ตายตาย มันสิได้เกี่ยวบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
แผงหม้อน้ำนี่เด้สีใหม่
แม่นบ่เอ้ย ได้สีไหมครับแผงหม้อน้ำครับนี่ละอะไรไหม ฮึ สิสู้รถเขาได้บ่บัดนี้
ยังวะ
ตายตายตายเบิ่งระดับสร้างครับนี่สร้างมาจากไกลอยู่ครับนี่ ปาวีแกมานอนอยู่นี่
โอ้มึงได้น้ำมันกูเบาๆ
แม่น
แล้วมันขึ้นหูตาดีแต่ว่าเบี้ยนี่
เออพูดก็มาเอา
กูว่าจะไปใส่ว่ากูยังลืมน้ำมันกูเลยมันนี่เปียกหู โอ้ที่มันถือผ้ามันน่ะตัวผ้าเปียกมันยังสิออกเนาะ
นี่แล้ว เก่าจังซี่ล่ะ รถเฮาห่างเฮาก็บ่บอกเขาเฮาก็บอกว่ารถเฮาบ่ห่างจักเที่ยว่าจังซี่ เดี๋ยวรถใหม่เขาสิว่าเฮาได้เนาะ
แม่น
รถเฮาห่างเฮาก็อยู่ซื่อมิดซ่อมฟ้าวซ่อมฟ้าวแล้ว
แล้ว
<laughs> ฟ้าวซ่อมฟ้าวแล้วเฮาบ่ต้องบอกเขาคันเขาถามว่าโอ้บ่ห่างจักเที่ยแล้วว่าจังซี่
ไม่แต่ เฮ็ดอยู่อีกอาทิตย์นึงนี่พร้อมจวดแล้วนี่
ความจวดว่ะโอ้ยสัปเหร่อเขาสิประกอบเกี่ยวอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ เฮ็ดจั่งใดสิอยู่เป็นอาทิตย์ เขามาได้อิหยังไปตัวดูดบ่หั่น
ว่าเผาเป่ากันอยู่อีกฮอดกลางเดือนจังสิ้ได้อันนี้บ่นี่
โอ น่าเกลียด
ตู้อันล่าลูกนวดอาทิตย์หนึงล่ะอยู่หั่นอยู่คือเก่า ใครอยู่ดอกได้เชื่อมใส่แล้วใกล้สิได้จมใส่แล้วล่ะ
เยี่ยมก็อูรูดอาลาดเว้ยบ่เป็นตาอยู่เว้ยแต่มีรถใหญ่บ่อยู่เด้น่ะ
แม่นบ่
ตีแตกเลย
เขามีสูตรใหม่เด้ ตู้ใหม่ตู้เบาสูตรผีบอก <laughs>
ว่างเลยอะ
โอ้พี่ต้องไปเอาอันปลาเค็งหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดก่อน เอาซ้ำนี่ละคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ